สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ จุงกะละไลกันทุกคนครับ วันนี้ก็มาดูการทำหมกหน่อไม้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็เอาไปตำก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เอาพริกแกงให้หมดที่อยู่ในครกนี้นะครับผม ตำลงไป ที่ดิบเราก็มีเนื้อหมูกันด้วยนะครับผม មានសាច់ជ្រូកបាទ នេះក៏វីพริกแกง វាចូលគ្នាក្នុងទឹកใบยานางបាទ មេបងប្អូនนะครับ มีน้ำนะครับ น้ำใบยานางด้วยเด้อนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ ที่ตำเมื่อกี้นะครับทุกคน แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พริกแกงที่ตำเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างนะครับผม มาไม่ทันนะครับทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่ชูรสลงไปครับ ผงนัวนะ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปครับ ลิเคละลิเละครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ยั่วๆ ឲ្យចូលគ្នាបាទ វីចូលគ្នារៀបរយក៏យកមកវេចបាទ មេបងប្អូន นี่ห่อลงไปครับ นี่ได้แล้วหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งห่อนั่นเองครับ นี่ครับผม ห่อลงไปครับ หรือវេចลงไปครับผม นี่ បានហើយមួយបាទ ได้แล้วหนึ่งชิ้นครับผม ห่อเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับผม จุงกะอะไร สวัสดีครับ